Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on our worst night.
อย่ารังแกผม
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมภาพมันตกโลกไปแล้ววะ
ทำไมไปไอ้
เนี่ยทุกคนลุกไอ้น้ำคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้ย
อ๋อกระดับกระใจ
โอ้ยไม่
กูเห็นแบบว่าในเซิร์ฟแบบ ส่วนรวมในเซิร์ฟส่วนรวมอ่ะมันมีคนแต่งตัวเป็นพระแล้วไม่ใช้ปานในเหี้ย ปานสัตว์ป่าแต่มันมีควันด้วยคืออะไรวะ โยเวงโยซิงโยเด อาเนเซตา กูว่ากูไปรับเงินกูไปรับเงินดีกว่าไอ้เหี้ย พี่โมว่า มึงจะทำอะไรไอ้เหี้ย เมื่อกี้มันเสกอสุจิเข้าร่างกายโมแล้ว
โอ้ไม่โอ้ไม่
โอ้ ทำไม่ตาย ขาสันจี
โอ้ยมันคอมโบขาขา
เลือดกูไม่ลดด้วยเยี่ยม ชิบหายแล้วแนบมันเอาอะไรไปอะ กูรู้เลยพวกปลาลูกบอลแบบนี้กูรู้เลยว่าใครไอ้เหี้ย ถึงมันจะแต่งตัวยังไงก็ช่างเถอะ
หลาม
เหี้ยตกปลาตกปลา
โอ้โอ้
บอกว่า โอ้ยไปท้องไป ท้อง
แน่
ออกไป
เจอนี่วิชายุทธ
วิชายุทธอะไร
วิชากระโดดชนขา
วิชายุทธอะไรวะวิชายุทธอะไรวิชายุทธอะไรออกไป เจ๊ออกไป เอ้ย หนี
การที่กูจะกระโดดสูงบ่อยพี่กูต้องการเป็นเฮลิคอปเตอร์มึงดูตอนกระโดดกูจะหมุนติ้ว
ครับ
ไปนะโอ้ยโอ้ย
ว่า
โอ้โหฉลาม
เจ๊โดนละแก เจ๊เบ้า ออกไปออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับผม
ได้โยนลงพื้น หลังจากที่เซิร์ฟว่ามาหลายปี
อยู่กับไอ้กำแพงแห่งชีวิตไอ้เหี้ยมันจะปกป้องเรา
มาเลยทุกคนมารวมตัวที่กำแพงแห่งชีวิต
ตรงไหนวะกำแพงแห่งชีวิต
หมดเจ็บ ไม่เอาแล้วนะเพื่อน
เจอกำแพงชีวิตไอ้คิดว่ามึงไปติดกำแพงชีวิตทำไม
กำแพงมีอะไร
ไอ้เชี่ยพวกแปลกโม
เหี้ย โป้ง
โดนสี่ทาง
โดนเต็มๆเลย ไอ้เจนี่จมดิน
ไอ้แน็กมาพร้อมกับร่างวิญญาณเยอะไอ้เหี้ย
แต่มึงควรจะช่วยคนอื่นไม่ใช่มึงจะเยสตูด
ช่วยใครวะ
ให้มันเลี้ยงแต่มึงไม่เบี้ยว
ดูหน้าตายแน็กก่อนมันอยากช่วยมึงไหมไหนเนี่ย ดูหน้าตา
ไม่ช่วยแม่ง
ดูอวตารมันตายหาไปแล้วไอ้เหี้ย
เพราะว่าเนี่ยมันไม่น่าจะอยู่ฝั่งเราแล้วมันน่าจะไปแล้วนะ
แม่บอกไอ้เหี้ยได้
กูไม่อยู่ฝั่งใครทั้งนั้นแหละกูเป็นผีร้าย
มันได้สวยมันได้สวยมันแก้ปาน
ฝั่ง มันรวมร่างกับกูแล้ว
เป็นราชาอสูรนะเฮียมันกินเลยแล้ว
โดนกินละลมล่างละ
มัน
ขอก็สวัสดีชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะอยู่ผมLOLOP 33นะ ซึ่ง ผมก็จะไม่ค่อยลงคลิปตามเวลามากเท่าไหร่นะ นี่ผมก็จะพยายามตัดคลิปแม่งให้เร็วที่สุดนะ ซึ่งมันยังเหลืออีกคลิปหนึ่งประมาณสักหลายคลิปอยู่มั้ง ก็จะมีคลิปไวรัสพริกแกงนะใช่ ซึ่งผมก็จะพยายามทำแบบให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะ งั้นก็หลังคลิปก็แค่นี้แหละครับ โอเคครับ บ๊ายบาย